อ้าวเรายังอยู่ที่วัดดานพระอินทร์นะครับ ส่วนทางเข้าก็จะขึ้น มานะครับเมื่อกี้ก็ให้ดูโดยรอบแล้วเนาะ สีกล้องก็สดใสนี่คือทางขึ้นนะครับ นี่คือทางขึ้นของ องค์พระธาตุนะครับ นี่เป็นพระอธิการอนุชานะครับ ผล ทางขึ้นนะครับก็จะอยู่ทางนี้ครับ ผม
เอามันบ่เห็นแต่วิดีโอยายมันก็เลยเห็นมันแข็งๆนะ
ชึม
เอาออกไหม
ด้านบนก็จะเป็นองค์เจดีย์อันนี้คือด้านหน้านะครับจากที่เรามาทีแรกนะ ก็จะเป็น ช้างสามเศียรนะครับมีพระอินทร์ทรงประทับอยู่ ข้างหลังมุมด้านบนนะครับ ไม่แน่ใจว่าด้านในจะเปิดเข้าได้ไหมนะครับ มีประตูเปิดได้ไหม น่าจะล็อก นะครับ ขึ้นมาด้านบนก็จะเห็นภาพนะครับ สวยงามเนาะ จะเป็นสามเหลี่ยม องค์ประทับ พระพุทธรูปด้านในนะครับ ก็จะเป็นอย่างนี้นะ ด้านข้างถึงด้านล่างนะครับก็จะเป็น ของชัยลาภปราบมาร มันก็จะประมาณนี้ เถอะ ขึ้นได้เนี่ยไม่ให้ขึ้นนะครับด้านบนนะครับก็จะมีรั้วขึ้น เถอะ นะครับ ด้านในก็เข้าไม่ได้นะครับ ก็มาแล้วเนาะ ก็ลาดระฆังสักหน่อย ให้มันก้องกังวานไปทั่ว อันนี้ด้านหลังนะครับด้านหลังของ ช้างสามเศียรนะครับ ด้านบนก็ไม่มีอะไรนะครับก็ จะมีน่าจะเป็น เหมือนคล้ายๆกับเสาหลักเมืองหรือที่ประทับของ พระพุทธรูปสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับที่อยู่ด้านในนะครับก็จะเห็นได้ประมาณนี้นะครับ ก็สวยงามทีเดียวครับผม ใครที่ศรัทธานะ เคารพบูชานะครับก็แวะมาปักหมุดได้นะครับ อ้าวผมก็จะลงมา แต่ละซุ้มทางเข้านะก็จะมีพญานาคนะครับคอย เป็นทางนำเข้าอยู่นะครับอ้าวเดี๋ยวฝากเป็นกำลังใจให้นะครับ คลิปนี้ครับผม ขอบคุณครับ